ตอนนี้8ปดโมงครึ่งค่ะกำลังจะมาส่งลูกไปโรงเรียนต้องทำหน้าที่แม่หน่อยหนึ่งเพราะว่าหายจากหน้าที่แม่ไปนาน mm hmm. ก็เลยต้องมาเยี่ยมลูกที่ปารีสแล้วก็เออพา, <Bonjour. S 1> าลูมาเรียนฉันูทีมาเพื่อเชิญดิซิโรนี่เอจิปาลฟร็องเซสและตันเ เียงเป็นลูกคร่งไทยฝรั่งเศสคุณพ่อล่ะคะแต่คุณพ่อคือไม่รู้คนไหนอ่ะแตฝรั่งเศสใช่ไหมใช่แต่ว่าคือหลายคนมากที um um> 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 ่เที่ยวไว้แล้วก็มีหมาตัวหนึ่งนะอุ้งใหญ่แลัวก็ไรมดู เหมือนมากเหมือนแม่ของลูกมากโอเคนะคะัเดี๋ยวพาลูกไปโรงเรียนก่อนเคย์กอลปิดปิดแล้วนะเจอกันนะคะเดี๋ยวพาลูกไปโรงเรียนกันเนาะ